ตืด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 
ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หนังจอเล็กมาหาพี่มาหาน้องคือเก่าครับมื้อนี้สิมา ถ่ายทำนะครับการเอา จอหนังลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับเป็นมนต์เสน่ห์แห่งหนังกลางแปลงหรือว่าหนังจอเล็กอ่ะ เดี๋ยวเอามอเตอร์ไซค์ไปก่อนเนาะมื้อนี้เปิดโตแบบขี่มอเตอร์ไซค์มา แบบสุดเท่เด้ นี่ครับเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่ามอเตอร์ไซค์คันนี้อายุอยู่เก่าอยู่ประมาณ สามสิบกว่าปีนะครับเป็นยี่ห้อ ยามาฮ่านะครับรุ่นเก่านะครับก็ เหมือนหนังนี่แหละครับเนาะ หนังจอเล็กหนังกลางแปลงก็เป็นมหรสพรุ่นเก่านะครับที่มีมายาวนานกว่า สามสิบปีสี่สิบปีแล้วครับเนาะอ่ะมื้อนี้สิมา อ่าเอาจอหนังลงให้พี่ให้น้องเบิ่ง เป็นหนังจอเล็ก นะครับ ความยาวของจอหนังก็ประมาณสองเมตรสี่สิบนะครับความสูงกับเมตรยี่สิบ สามสิบนี่แหละนะครับเป็นมนต์เสน่ห์แห่งหนังกลางแปลง นะครับในช่วงสี่สิบ สาม สี่สิบกว่าปีที่ผ่านมานะครับ เวลาใช้หนังแล้วหนังจบก็เอาจอลงนะครับ เดี๋ยวสิเอาจอลงให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะ นะครับ นี่ต้องระมัดระวังนะครับในการขึ้นนะครับมีบันไดขึ้นต้องค่อยขึ้น นะครับในการเก็บจอหนังเนาะเนี่ยอุ้ยลืมไปครับเพราะต้อง เก็บ อยู่ฐานก่อน นะครับเชือก เอามาถบมวยเนาะเกาออกง่ายนะครับในการเก็บจอหนังง่ายๆครับสำหรับหนังจอเล็กนะเป็นมนต์เสน่ห์แห่งหนังกลางแปลงถ้าก็มีไฟนะครับไฟส่องมานะครับแล้วก็เก็บจอหนังนะเห็นบ่ สุดยอดบ่ครับ เป็นมนต์เสน่ห์แห่งหนังกลางแปลงนะครับเก็บจอ ปลด เชือกข้างล่างแล้วก็ปลดเชือกข้างบน แต่ว่าโชคดีครับจอหนังของเราเป็นจอนะครับมีเชือกนะครับ เนี่ยครับอยู่จอก็มีเชือกนะครับเนาะ มันเป็นเชือกก็มัดง่ายนะครับเป็นจอประเภทนี้มันจะ เพิ่น เงียบไปเลยครับนะครับมัดได้เปิดได้นะครับ นะครับแล้วแต่ผู้มักครับส่วนทางผมนี่มัก จอที่มันมีเชือกอยู่นะครับมันยังเก็บง่ายนะครับเห็นบ่ครับ นี่แหละครับเป็นมนต์เสน่ห์แห่งหนังกลางแปลง นะครับเก็บจอหนังเปิดไฟนะครับไฟส่องมานะครับไฟส่องมาปุ๊บนะครับเอาจอลงบาดนี้ นะครับขึ้นบันไดก็ต้องระมัดระวัง ขันตกมานี่เจ็บอีหลีนะครับบ่เป็นเจ็บอีหลินเนี่ยนะ การเก็บจอหนังปั๊บนั่น เรียบร้อย อ่ะเบื้องฐานครับในการขึ้นปั๊บ ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยครับในการเก็บจอหนังอ่ะบาดนี้สิพับจอหนังให้ให้เบิ่งได้บาดนี้ นี่ครับใส่โค้งเลย นี่ครับใส่โค้งโค้งจอหนังนี่ละเป็นโค้งกระดกนะครับเป็นโค้งกระดก เหล็กนี่ก็ไปอ่าบริเฮ็ดเองหรอกครับไปซื้อมานะครับไปซื้อที่ประเทศสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ ใส่เหล็กทั้งหมดกับสิบท่อน วิธีการนะครับเนาะเนี่ย การเก็บรักษาจอหนัง นะครับ ชึบ แบบรวดเร็วนะครับจับเวลาได้นะครับเนาะ ปั๊บปั๊บ นะครับปึ๊บ นะเห็นบ่ครับ พื้นว่างในพื้นถ้าสะอาดอยู่ครับเนาะ นะครับล่างปึ๊บ จอหนัง นะครับ อ่ะเดี๋ยวขยับอ่ามอเตอร์ไซค์คู่คู่ใจไป ข้างหน้าจังน้อยนะ หนังจอเล็ก เก็บผู้เดียวได้ครับเนาะ กลางผู้เดียวได้รวดเร็วสะดวกทันใจ นะครับ ปึ๊บนะฮะ ปึ๊บ พับจอหนังนะ ครับปั๊บ เห็นบ่ครับ เป็นจอขาวมุกด่านเก็บง่ายรวดเร็วทันใจ นะครับ ชึบชึบ ชึบ เรียบร้อยแล้วครับในการเก็บจอหนัง เป็นมนต์เสน่ห์แห่งหนังกลางแปลงเนาะนี่แหละครับ ครับเรียบร้อยนะครับอ่ะเอาจอไปตรงนี้ก่อน เก็บจอแล้วบาทยังเหลือ โค้งจอหนังเป็นโค้งกระดก ยังก็ครับเดี๋ยวเก็บจอหนังก่อนได้บ่
มาดูเทียนตัวนี้
โอ้ยเก็บจอหนังก่อนนะบาทเก็บจอโค้งกระดกครับบาทนี้ เบื้องการขึ้นนะครับการขึ้นต้องมีความระมัดระวังในการขึ้นเลยครับปั๊บปั๊บปั๊บนะนะ ปึ๊บนะปึ๊บเอาเล็กลงนะครับต้องคอยนะครับ นะครับเก็บจอหนัง นี่ครับอันนี้เป็นโค้ง กระดกเนาะครับเนาะเก็บง่ายแต่ขัดเป็นบันไดลิงนี่
นายมันไม่จัด
ขัดเป็นบันไดลิงจะสูงนี่ต้องเหยียบด้วยครับ เหยียบขึ้นเหยียบขึ้นต้องระมัดระวังมากกว่านี้นะครับ
มันมีไฟฉายบ่
นะครับครับ ยังก็ครับทีมงาน
มีไฟฉายบ่
ไฟฉายบ่มีครับนี่ครับเห็นบ่ทีมงานกับเสียงดัง
รถล่ะ
ในรถกับบ่มีครับอย่าไปเปิดในรถบ่มี ครับเก็บจอหนังเนาะครับเนาะ เฮ้ยพี่ปั้นเป็นไร นะครับ ครับ มาเก็บจอหนังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ เป็นมนต์เสน่ห์แห่งหนังกลางแปลงนะครับเก็บปั๊บปั๊บสิบท่อน อ่ะครับ นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ มามาเก็บจอหนังให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันนะครับอันนี้สำคัญเนี่ยครับบันได บันไดในการเก็บจอหนังนะครับอันนี้ก็ซื้อมาคือเก่านะครับเฮ็ดเองบ่ได้หรอกนะครับนี่ บันไดเนาะ แล้วก็ โค้งโค้งเล็กนะครับเป็นโค้งกระดก อันนี้คือจอหนังนะครับผม มาเก็บจอหนังให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ นะครับในคลิปนี้แล้วก็สำคัญบ่ได้ครับอันมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับเนาะ เดี๋ยวโชว์มอเตอร์ไซค์ให้เบิ่งก่อนนะครับ อ่ะชื่อนี่ครับ ครับ ครับอันนี้คือมอเตอร์ไซค์คู่ใจนะครับ มอเตอร์ไซค์รุ่นนี้นะครับบ่ธรรมดาเด้ครับ อายุของมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้ก็ประมาณ อ่าสี่สิบปีนะครับ ย้อนไปสี่สิบปีมอเตอร์ไซค์คันนี้นะครับไปเบิ่งหนังเลยครับไปหาเบิ่งหนังตามวัดนั่นวัดนี้น้ำมันนอกนะครับ ก็เลยอนุรักษ์ไว้นะครับ นะครับเป็นมอเตอร์ไซค์ครับรุ่น นะถือว่าเก่าแล้วครับเนาะกลับไปเฮ็ดเครื่องหลายเทื่อแล้ว มอเตอร์ไซค์กับ หนังจอเล็กอยู่คู่กันนะครับ สี่สิบปีที่ผ่านมานะครับ หนังนี่ฟุ่มเฟืองแห้งนะครับอุ้ยมีหลายครับในหมู่บ้านนะครับแถวภาคอีสานเฮานี่หลายแห้งกับมอเตอร์ไซค์คันนี้แหละครับไปเบิ่งหนัง นะครับก็เลยมา เฮ็ดหนังจอเล็กให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วก็มื้อนี้ก็มาถ่ายทำคลิปในการเก็บจอหนัง ให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ